สวัสดีนะคะทุกคนทางเราสถาบันภาษา ทู เอ็น นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการจดทะเบียนสมรสของคนต่างชาติในไทยนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยเป็นคนไทยแล้วมีแฟนเป็นคนต่างชาติ แล้วเราอยากจะจดทะเบียนสมรสในประเทศไทยจะต้องทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกัน ทำไมเราถึงจะต้องจดทะเบียนสมรสนะคะ อันดับแรกเลยเพราะว่ามันง่ายต่อการยื่นขอวีซ่าหรือต่อวีซ่านั่นเอง สมมุติว่าแฟนของเราเนี่ยเป็นคนต่างชาติเดินทางเข้าไทยด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ทีนี้อยากจะเปลี่ยนเป็น non-O family เนี่ย ก็จะต้องจดทะเบียนสมรสก่อน จากนั้นค่อยนำทะเบียนสมรสเนี่ยไปเป็นหลักฐานในการขอวีซ่านะคะ อันดับที่สองก็คือเวลาเราจดทะเบียนสมรสเนี่ย จดที่ไหนก็จะมีผลบังคับใช้ที่นั่น หมายความว่าถ้าเกิดว่าคนต่างชาติมาจดที่ไทยเนี่ยแล้วมีทะเบียนสมรสกับคนไทย ก็จะสามารถบังคับใช้ทะเบียนสมรสเนี้ยได้เฉพาะในประเทศไทย อันดับที่สาม ให้ทุกคนนะคะสอบถามแต่ละเขตอำเภอและสำนักงานเขตก่อนด้วยนะคะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เพราะว่าแต่ละเขตแต่ละอำเภอเนี่ยใช้เอกสารไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายการเอกสารกันบ้างนะคะ Checklist นี้จะเป็นเอกสารทุกอย่างที่ต้องใช้สำหรับจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาตินะคะในไทยนะคะ ก็อันนี้จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ในใต้คลิปนี้หรือใต้ description ของคลิปนะคะ ก็สามารถติ๊กถูกข้างหน้าได้เลยว่าเตรียมเอกสารครบหรือยังและมีคำแปลภาษาอังกฤษด้วยนะคะสำหรับเอกสารของชาวต่างชาตินะคะ เผื่อจะให้แฟนเราดูนะคะ ว่าเขาต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะอ่ะมาดูกันเลย อันดับแรกที่ต้องใช้รายการสิ่งที่ต้องเตรียมของฝ่ายคนไทยคืออะไร อย่างที่หนึ่งคือคำร้องขอนิติกร อันนี้ขอที่อำเภอหรือสำนักงานเขต อันดับสอง คำร้องขอจดทะเบียนสมรสและบันทึกการสอบสวนขอที่อำเภอหรือสำนักงานเขตเช่นกันนะคะ อันดับสาม หนังสือเดินทางหรือบัตรประชาชนพร้อมสำเนาหนึ่งชุดนะคะ สำเนาด้วยนะคะ อันดับสี่ ทะเบียนบ้านไทยพร้อมสำเนาหนึ่งชุดนะคะ บางกรณีเนี่ยอาจจะต้องใช้สูติบัตรอย่างที่บอกไปแล้วว่าต้องสอบถามที่อำเภอกับสำนักงานเขตด้วยว่าเขาต้องการเอกสารอะไรบ้างนะคะ อันดับห้า ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล ถ้าเคยเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็มีสำเนาหนึ่งชุดด้วย อันดับหกคือหนังสือรับรองสถานภาพโสดนะคะ สอบถามที่อำเภอและสำนักงานเขตก่อนว่าต้องใช้ไหม โดยที่การขอหนังสือเนี้ยเราต้องขอที่สำนักงานเขตที่ตนมีทะเบียนบ้านนะคะ อย่างทะเบียนบ้านพิมพ์อยู่ขอนแก่น ก็ต้องขอที่ขอนแก่น ที่อำเภอนี้ของขอนแก่นอะไรเงี้ย ต้องมีพยานไปสองคนด้วยนะคะ ที่สืบความเกี่ยวข้องทางทะเบียนราษฎร์ได้ อันนี้หมายความว่ายังไง สืบความเกี่ยวข้องทางทะเบียนราษฎร์หมายความว่า อย่างเช่นมีเป็นความเกี่ยวข้องเป็นพ่อเป็นแม่ของเรา มีชื่อในทะเบียนบ้านเดียวกัน หรือว่ามีชื่อในทะเบียนบ้านว่าเป็นพ่อหรือเป็นแม่อะไรเงี้ย คือมีความเกี่ยวข้องกันทางเครือญาติอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ย การใช้หนังสือรับรองโสดตรงนี้จะใช้เมื่อเราจดทะเบียนสมรสนอกเขตทะเบียนบ้านตัวเอง สมมติพิมพ์อยู่ขอนแก่น พิมพ์อยากไปจดที่บางรักนะคะ ก็ต้องใช้หนังสือรับรองสถานภาพโสดด้วยนะคะ ต่อมากรณีเคยจดทะเบียนสมรสต้องใช้เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการสมรสอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกคือต้นฉบับทะเบียนหย่านะคะ ก็คืออันนี้คือเหมือนเคยสมรสมาก่อนแล้วหย่าแล้ว ก็ต้องใช้ทะเบียนหย่าด้วยพร้อมสำเนานะคะ ถ้าหย่ามาน้อยกว่า สามร้อยสิบ วัน ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ว่าเราไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ และกรณีคู่สมรสเก่าเสียชีวิต ให้ใช้ใบมรณบัตรของคู่สมรสเดิมด้วยพร้อมกับสำเนาหนึ่งชุดนะคะ ทีนี้ต่อมาจะเป็นอันที่แบบยุ่งยากนิดนึงนะคะ ก็คือ ข้อสิบเนี่ยต้องพาพยานไปสองคนพร้อมกับหนังสือเดินทางหรือบัตรประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านของพยาน โดยพยานนะคะจะต้องสืบความเกี่ยวข้องทางทะเบียนราษฎร์ได้ ก็คือมีความเกี่ยวข้องเป็นเครือญาติกันอะไรเงี้ย มีชื่อในทะเบียนบ้านเดียวกัน หรือว่ามีชื่อระบุไว้ว่าเป็นพ่อหรือแม่เราในทะเบียนบ้าน ก็ง่ายที่สุดก็เอาพ่อแม่ไปอะไรเงี้ยค่ะนะคะ และในบางสำนักงานเขตนะคะ เช่นสำนักงานเขตดังๆแห่งหนึ่งนะคะ ต้องมีพยานหนึ่งคนที่เป็นล่ามแปลข้อกฎหมายให้คนต่างชาติเข้าใจได้ ก็คือสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นรายการสิ่งที่ชาวต่างชาติต้องเตรียมนะคะ สิ่งที่ชาวต่างชาติต้องเตรียมตรงนี้แปลเป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถให้แฟนตัวเองดูได้เลยนะ ก็คืออันดับแรกเลยที่ต้องสำคัญที่สุดก็คือเอกสารทุกอย่างที่ออกโดยทางการต่างประเทศค่ะ สมมุติเขาเป็นคนอังกฤษ ถ้าออกโดยทางการของอังกฤษเนี่ยต้องผ่านขั้นตอน สาม ขั้นตอนนะคะ อันดับแรกเลยคือรับรองโดยสถานทูตหรือสถานกงสุลประเทศต้นทาง ก็คือในกรณีนี้ที่เป็นคนอังกฤษก็ต้องเป็นประเทศอังกฤษนะคะ สถานกงสุลของอังกฤษ โดยที่จะต้องติดต่อสถานกงสุลให้รับรองให้นะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือพอสถานกงสุลของประเทศสมมุติอังกฤษนะคะ รับรองมาแล้วปุ๊บก็ต้องนำมาแปลเป็นภาษาไทยโดยนักแปลอาชีพ โดยที่จะต้องมีการเซ็นรับรองคำแปลด้วยนะคะ ของนักแปลนะคะ และพอนักแปลแปลเอกสารเหล่านี้เสร็จแล้วเนี่ยก็คือต้องส่งไปรับรองโดยกระทรวงต่างประเทศของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง คือผ่านสามขั้นตอนนี้ก่อนนะคะ เอกสารทุกอย่างที่ออกโดยทางการของต่างประเทศต้องผ่านสามขั้นตอนนี้นะคะ ซึ่งทาง ทู เอ็น Center ก็มีบริการรับรอง เอ่อ แปลเอกสารให้หรือรับรองโดยกระทรวงต่างประเทศให้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวบอกไว้ตอนท้ายนะคะ ทีนี้ ต่อมาเลย เอกสารที่จะต้องใช้คืออะไรบ้างสำหรับคนต่างชาติ อันดับแรกเลย หนังสือเดินทางพร้อมสำเนาหนึ่งชุดนะคะ ผ่านการรับรองสามขั้นตอนข้างบนด้วยนะ เอกสารทุกอย่างของคนต่างชาติที่ออกโดยทางการของต่างชาติต้องผ่านสามขั้นตอนข้างบน เดี๋ยวโหลด checklist นี้ไปนะคะ รับรองว่าได้ใช้แน่นอนนะคะ โอเค ต่อมาคือข้อสองคือหนังสือรับรองโสดหรือใบอนุญาตสมรสออกโดยประเทศของเขานะคะ อายุไม่เกินสามเดือนนะ ถ้าไม่มีอาจติดต่อสถานทูตในไทยนะคะ เรามอบอำนาจให้ญาติไปขอให้ สมมุติว่าแฟนเรามาอยู่ไทยแล้วอะไรเงี้ย ก็คือแล้วแบบไม่สามารถกลับไปขอได้แล้วอะไรเงี้ย ต้องให้ญาติขอให้ ซึ่งเอกสารตรงนี้ค่ะ อาจต้องใช้ขั้นตอนหลายอย่างนะคะ รวมทั้งต้องมีพยานมีอะไรเงี้ยไปยืนยันด้วยว่าโสดจริงนะคะ ว่าคนต่างชาติคนนี้โสดจริง เราควรจะเตรียมมาตั้งแต่อยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ อันนี้ขั้นตอนอาจจะเยอะนะคะ แล้วแต่ประเทศเลยแบบแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเลยนะคะ ต่อมาถ้าข้อสามถ้ามีก็คือมีใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลต้องผ่านการรับรองสามอย่างขั้นต้น กรณีเคยจดทะเบียนสมรสมาก่อนอันนี้จะคล้ายๆกันก็คือมีต้นฉบับใบหย่าหรือคำสั่งศาลให้หย่าพร้อมสำเนานะคะ ผ่านการรับรองสามขั้นตอน กรณีคู่สมรสเดิมเสียชีวิตมีใบมรณบัตรคู่สมรสเดิมและสำเนาอีกหนึ่งชุดผ่านการรับรองเช่นกันนะคะ สำหรับขั้นตอนการจดทะเบียนสมรสนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าไปถึงอำเภอแล้วจะได้เจออะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ เพราะว่าบางสำนักงานเขตหรือบางอำเภอเนี่ยมีผู้ใช้บริการค่อนข้างเยอะ บางทีเขาจำกัดจำนวนด้วยนะคะว่า walk in ไป เอ่อ จดทะเบียนได้กี่คนอะไรเงี้ย ก็นัดหมายกันล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะ กับทางอำเภอหรือสำนักงานเขตนะ อันดับที่สองนะคะ ทุกคนที่จะจดทะเบียนสมรสทั้งสองคนต้องไปปรากฏตัวที่หน้านายทะเบียนนะคะ พร้อมทั้งพยานอีกสองคนด้วยตามที่แจ้งไปแล้วในตอนที่พูดถึงเรื่องเอกสารนะคะ อันดับที่สาม ถ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ ถ้าผู้ที่จะจดทะเบียนสมรสยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ย ต้องมีพ่อแม่หรือผู้ปกครองของคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะไปด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ข้อสี่นะคะ การจดทะเบียนสมรสเนี่ย เราสามารถเลือกเปลี่ยนคำนำหน้าหรือเปลี่ยนนามสกุลหรือจะไม่เปลี่ยนอะไรเลยก็ได้นะคะ สมมุติจะใช้นามสกุลตามสามีก็ได้ หรือว่าสามีจะใช้นามสกุลตามภรรยา หรือภรรยาจะเปลี่ยนคำนำหน้าเป็นนางก็ได้นะคะ เป็น มิสซิส นะคะ ซึ่งถ้าสำหรับฝ่ายหญิงเนี่ย ถ้าเปลี่ยนคำนำหน้าหรือนามสกุลเนี่ย ต้องไปติดต่อเปลี่ยนบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ใบขับขี่โฉนดที่ดิน อะไรอย่างเงี้ย เอกสารสำคัญอื่นๆเกี่ยวกับในชีวิตของเราหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ แบบฟอร์มต่างๆอ่ะ ที่ต้องใช้ในการจดทะเบียนสมรสเนี่ย สามารถขอได้ที่อำเภอหรือสำนักงานเขตเลยนะคะ ซึ่งในบางที่เนี่ยอาจจำกัดจำนวนคนจดทะเบียนสมรสนะคะ เพราะว่ามีความต้องการเยอะอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะต้องนัดหมายล่วงหน้าตามที่แจ้งไปนะคะ ก็ต้องนัดล่วงหน้าด้วย เพราะว่าบางทีเขาอาจจะหมดโควต้าแล้วของวันนี้ก็อาจจะไม่ได้จดนะคะ ต่อมานะคะ ข้อมูลทั้งของเราและของคู่สมรสที่กรอกในแบบฟอร์มเนี่ย ต้องเป็นภาษาไทย แต่ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเราสามารถดูข้อมูลของคู่สมรสที่เป็นชาวต่างชาติได้จากใบรับรองโสดที่แปลมานะคะ ที่แปลแล้วก็รับรองโดยกระทรวงต่างประเทศโดย เอ่อ สถานทูตของเขาตามสามขั้นตอนที่แจ้งไปนะคะ โอเค ข้อเก้าก็คือต้องตกลงกันล่วงหน้าด้วยนะ ว่าจะเปลี่ยนคำนำหน้านามหรือนามสกุลไหม ตกลงกันมาให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะมาจดนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเยอะเกินไปนะคะ ในเรื่องของพยานนะคะ ถ้าไม่ได้เตรียมพยานไปเนี่ย บางที่หรือสำนักงานเขตหรืออำเภออะไรเงี้ย เขาอาจจะบอกให้เราไปจดที่เขตอื่นนะคะ เพราะว่าบางเขตอาจจะไม่ได้ต้องการพยานอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ก็ เอ่อ ทางที่ดีคือควรเตรียมพยานไปนั่นแหละ สองคน น่าจะดีที่สุดนะคะ สำหรับขั้นตอนการจดทะเบียนสมรสและเอกสารที่ต้องใช้ก็จะจบลงแค่นี้นะคะสำหรับเราเนี่ยเราคือสถาบันภาษา ทู เอ็น นะคะ รับแปลภาษาทำวีซ่าดำเนินเรื่องเกี่ยวกับชาวต่างชาติที่อยู่ในไทย รวมทั้งเอ่อให้คำปรึกษาด้านกฎหมายในบางอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการแปลและเรื่องการใช้ภาษานะคะ ก็สามารถใช้บริการเราได้โดยสแกน ไลน์ คิว อาร์ Code ข้างล่างนี้เลยค่ะ